ครับ ครับครับสวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนฝูงทุกท่าน เคารพรักครับ ครับช่วงระยะระยะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับพาพี่พาน้อง อัปเดตเยี่ยมชม ครับ หลังจากการพักผ่อน การเฮ็ดงานแล้วเราก็สิพักผ่อน ครับพี่น้องเพื่อนฝูง พาพี่น้องเบิ่งน้ำ วิวทิวทัศน์ กำลังเปลี่ยนสีครับ กำลังเปลี่ยนสีต้นไม้ต้นไหล สำหรับมุมมอง ก็ ดีขึ้นครับเพราะว่าฝนฟ้ามาแล้ว พืชไม้พืชไหลต้นไม้ต้นไหลก็ สีสดงดงามเฮาก็ ตั้งเหตุงานครับตั้งเหตุงาน เหตุงานไปนำก็นำเสนอพี่น้องไปนำ ฝาก ทุกท่าน เพื่อน ฝูง น้องนุ่งลูกหลาน เขามาเยี่ยมชม เป็นกำลังแรงใจครับ งานหลายช่วงนี้ครับงานงานหลาย หญ้าก็ขึ้นหกแห้งเฮาก็ เหตุงาน ใครมีเวลาว่างเฮาก็ เฮ็ดไปครับเฮ็ดอันนึงยังอันนึง ก็แบ่งเวลา เฮ็ดงานเฮาก็ มีเวลาพักผ่อนก็บ่หลายครับ เฮาก็ เร่งรัดช่วงนี้ครับพี่น้อง ฤดูกาลหน้าฝนนี่ก็ การดูแลรักษา ก็ ยากพอสมควรเพราะว่า เกิดความซุ่มความชื้น พืชผักผลไม้ ผลไม้รากไม้ ต้นไม้ต้นไรก็เขียวสดงดงามก็ก็จริงก็ดีไป หลายอย่างแต่ว่า ปัญหาหลักๆ คือช่วงนี้ก็ เวลาแห้งเพราะว่าการ เฮ็ดน้ำดินน้ำดอน มีความชุ่ม เกิดเชื้อราเราก็ต้องดูแลครับเพื่อใส่ปูนขาว ใส่ ปูนขาว ปรับปรุงหน้าดิน เพราะว่า ฝนตกช่วงนี้เร่งครับ ตกคู่มือพี่น้อง สำหรับ ผู้การให้งานกำลังพักผ่อนกินข้าวเที่ยง เข้ามาเยี่ยมชมครับ อันนี้ทาง สุ่มหน้าสวนเฮาก็ เฮากำลัง ปรับปรุงครับกำลังปรับปรุงใหม่ เพราะว่า ไปเฮ็ดงานก็ สองคน งานหลายกว่างานหลายกว่าคน เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป ครับ เพราะว่า พวกมื้อนี้ อ่าเป็นอันหนึงก็ยังอันหนึงพี่น้องเปิดฝูง พอช่วงนี้ก็ เพิ่งปลูกหญ้าครับปลูกหญ้า อ่าปลูกหญ้าไหม เพราะว่าสถานที่ บ่ปล่อยให้ว่างครับแถวนี้ แต่ก่อนนี้เป็นซุ้มโดมพักเพิ่น บัดนี้ก็เลยได้มา เอาหญ้ามาลงครับเพราะว่าไก่ต้นยูคาเฮาก็ได้ปรับ เปลี่ยนปรับปรุงตามสภาพดิน ครับเฮาก็เอาหญ้านี้เปียมาปลูกครับขยาย เพียเฮาที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมือข้างหน้า ต่อไปเฮาต้องวาง แผนไว้ครับวางแผนวางอนาคตไว้ล่วงหน้าเทียไปหน้ามาหลัง มันก็ เฮาเทียเฮาอยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ขยายออกครับกำลังขยาย พันธุ์หญ้านี่เปีย ก็ปลูกบ้านแล้วครับ แบ่งเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นนำ เขาก็ปลูกพี่น้อง เขาก็ปลูก กำลังสิติดครับ เพราะว่า ปลูกบ่ยากครับปลูกหญ้า ไปแต่ปูให้ปลาเฮาให้งัวให้ควายครับให้เปียกหมูให้เปียกไก่เฮามาละเป็น อ่าผสมหัวอาหาร สับไปฝักใส่ หัวอาหารให้ไก่ให้เป็ดให้ไก่เฮาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนลงครับพี่น้อง ครับ สิปลูกให้เต็มครับ มื้อนี้ก็คิดว่า อาจสิหาเวลามาเฮ็ดให้แล้วก็เหลืออยู่ บ่หลาย พยายาม พักผ่อนแล้วก็สิ มาเฮ็ดต่อ ครับปรับรับมุมมองครับ ส่วนทางนี้ก็ใกล้ยูคายูคาเนี่ยเขาก็ปลูกไว้เพื่อได้ใช้ไม้ครับเป็นประโยชน์ หลายอย่างเขา ก็สิ ตัดถิ่มกัน ไปใช้ไม้ดีกว่าครับประโยชน์ของเขาหลายใหญ่ไว้ครับใหญ่ไว้ ใส่ในหัวในสวนเห็ด สุ่มผักสุ่ม เติมเย็นก็ได้ ข้าวเดียวก็ใหญ่เขาก็ได้ ลงไว้ครับ กำลังเปลี่ยนสีสันพี่น้องกำลังเปลี่ยน สีสัน พืชใหม่พืชไหลหญ้ากระหกแห้ง ก็ยังดีครับเพราะว่าเขามีความชุ่มเขาก็บ่ได้นักอกนักใจได้เขาน้ำเขาน้อง คือหน้าแรงหน้าแรงลำบากคักครับช่วงนี้ก็ยังดี ช่วงหน้าฝนนี่เขาก็ ยังมีเวลาได้เฮ็ดแนวอื่นแต่ว่าหน้า แรงเขาตื่นขึ้นค่ำมาก็ต้องได้หดเขาครับต้นไม้ต้นไร หลายพันชีวิตครับในหัวในสวนพี่น้องครับรับมุ่งม่วง อ่าเฮาก็ บางทีครับเฮาก็เป็นหญ้าเฮาก็ปลูกไว้เป็นประโยชน์ที่สุดครับปูปลาเนี่ยมักแท้ อ่าพวกปลากินพืชปลา เพี้ยนปลาตะเพียนปลานิ่น อ่าเฮาไปกินลง อ่าให้เขากิน ในสาในหนองน้ำเฮาโยนลงไปครับ อ่าปูปลาหรือหอยเชอรี่สีทองสีเขาก็กินครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งนั้นครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์เฮาจะไปปล่อยให้เป็นพื้นที่ว่าง เฮาก็เฮ็ด ปลูกลงไปครับมีเวลาคือเฮาได้สามารถที่เป็นประโยชน์มือข้างหน้าหรือปัจจุบันนี้เฮาก็ปลูกลงไป วางหลักฐานอนาคตไป มือข้างหน้าเฮา ให้มีทุกอย่างงานนี้เฮาก็สามารถ ให้ หมูเห็ดเป็ดไก่เฮาปูปลาหน้าน้องเฮาหาได้หมดกับ ของอยู่ของกิน การ ลดต้นทุน ครับนี่แหละครับพี่น้อง ดินทราย ให้สวนเป็นดินทรายพื้นเป็นดินทรายแดงเฮารักษายาก หัวสวนเฮาต้นไม้ขึ้นไหลเฮาก็รอดแปดสิบ บ่รอด หลาย ตายไปก็ สี่สิบกว่าต้นครับพี่น้อง สี่สิบกว่าต้นนี่ยัง หามาใส่ ก็ยังบ่พอยังขาดอยู่ครับยังขาดอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าต้น จังสี่ก็ครับมันบ่ทันได้หามาใส่ครับพี่น้อง มันก็ขาดไปหลาย <coughs> หลายอย่าง การ ดูแลดูแลบูรณะมันก็หลายทางหลายการใส่ใจที่ได้มามันก็ ใส่ใจไป หลายพอสมควรเพราะว่าก็เป็นการการหมุนเวียนเฮาว่าหามาใส่ก็เฮาจะปล่อยไว้ก็ ก็บ่ได้ครับเพราะว่า มันก็ เป็นการ เสียเวลา พืชใหม่พืชไรเฮา เมื่อเขาล้มเขาตายอยู่บ่ได้เฮาก็ต้องหาเขามาปลูกครับ ให้ขึ้นมาให้มันเนียน เป็นคนระยะคนละช่วงเป็นกับเป็นเรื่องปกติ ครับหกหายแห้งครับพี่น้องแต่รอให้มันแก่จังสิตัดครับเนี่ย ถ้าเขาตัดอ่อนนี่ก็คือเขาบ่ตาย ปล่อยเขาขึ้น หนาๆให้เขาแก่ เขาตัดนี่คือเขาก็ เขาก็สิตายครับเนี่ยส่วนที่เขาตัดออกเขาก็ไปคุ้ม พืชไม้หรือว่า ต้นตอเขาเขาก็สิตายครับพี่น้องเขาก็ รอให้เขาแก่ไปสักก่อน ก็ดีดีหลายอย่างเพราะว่าเขาตัดลงไปเขาก็เป็นปุ๋ย เป็นอาหารของพืชใหม่ในสวนในสวนเขาต่อไป ประโยชน์ของเขามันก็มีครับ สำหรับ หญ้าพวกนี้เขาตัดลงไปแล้วเขาก็เป็น วัชพืชต่อไปเป็นกากอาหาร ของพืชใหม่พืชไรครับ เขียบกำลังออกดอกครับ กำลังฟื้นฟื้นขึ้นชีพพี่น้อง ตะคนก็สิตายแล้วว่าตายแล้วครับหน้าแล้งผ่านมาห่อนหลายเอาหลาย แห้งแล้งคักครับปีนี้ อ่าบ่คือสุปี ต้นไม้ก็เสียหายหลายหดน้ำก็ บ่คือฝนคือฟ้าครับ ธรรมชาติ อากาศก็ร้อนแห้ง ช่วงนี้ก็ ถือว่าดีครับ เรื่องรักษาพืชไม้ต้นไม้หน้าฝนนี่ เฮาก็ยังว่ารักษาง่ายกว่ากัน เรื่องเอายาอยู่ก็บ่ใช่ปัญหาครับปัญหาหลักๆก็คือ อ่า พวก เพราะว่าหน้าแล้งนี่บ่แม่นตั้งแต่ว่าความแห้งแล้งครับร้อนแห้งกับพวกปวกพวก มดแมงปวกแห้ง สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมของเฮาอยู่นี่เป็น มันเป็นดินทรายแดงเพราะว่าพร้อมที่ ต้นไม้แห้งก็คือตาย เป็นการดูแลรักษาหญ้าครับพี่น้อง หญ้าในบ่ใช่ปัญหาครับ ตัดเขาก็ตายเอง รอให้เขาแก่พี่น้อง ครับภาพลับมุมมองมันก็ ดีว่า กำลังเปลี่ยนสีครับเพื่อเขาจะฟื้นตัวได้ต้นไม้ต้นไหลมันก็เป็นเรื่องปกติ อ่า เขา ทนกับความแห้งแล้งรอดมาได้ก็ถือว่าดีครับพี่น้อง อ่าทุกเพื่อนฝูงทุกท่านทุกคน ต้นไม้ก็รู้สึกว่าห่างครับ จะได้หามาปลูกแซมลงไปแซมลงไปคลองนี่ คลองนี่ตายหลายครับคลองนี่ตายหลาย หาพันธุ์ใหม่พันธุ์ใหม่มาใส่ ทดแทนเขา ครับ เท่ากับ เฮ็ดไปครับเฮ็ดไปสู้ไป อ่า มือข้างหน้ามันก็สิ มีมือดีขึ้นครับพี่น้องเพื่อนฝูง ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ราบรื่นคือเฮาคิด หา ต่างนาอุปสรรคการเฮ็ดเกษตรทุกท่าน เจอครับ เจอทุกปัญหาละเพราะว่า ไอ้กระทำก็บ่คือเฮาคิดไว้ บางปีบางช่วงบางระยะเวลา อ่ามันก็เป็นธรรมดา ดีใจครับเพราะว่าการรักษาดูแล ฝ่าฝนชนทานมาแล้วเฮาก็บ่ได้ตกใจอิหยังบาดเฮาก็ มีแต่ดูแลรักษาเอาบำรุงบูรณะ หญ้ายุ่งเขาดูแลว่าต้นใดเขา อ่าเป็นตาตายเฮาก็เอา แนวมาแก้ ให้เขาขึ้น เป็นปูนขาวเป็น ใส่ปุ๋ยปูนหมักปุ๋ยชีวภาพปูนชีวภาพเฮาก็มาใส่ครับ เฮาก็ ดูแลไป มันก็ปัญหามันก็หลักๆก็คือหน้าแล้งนี่ อ่ามันก็เมื่อยครับเมื่อยครับ หน้าฝนกับหน้าแล้งคนละอย่างครับหน้านี้ก็ โอเค คือว่า บ่หนักงานก็บ่ถึงกับว่าหนักคือจังหน้าหน้าแล้งครับฤดูกาล ช่วงนี้ก็ พอเฮ็ดพออยู่อากาศก็บ่ร้อนแรงปานใด ครับพี่น้องทุกท่าน อ่า สำหรับ ครับเบิ่งครับเบิ่งบักพริกต้นนี้พี่น้องต้นต้นเดียวนี่ก็ อ่าหมากรกหายแห้งครับพี่น้อง อ่าเบิ่ง หมากจังได๋มารกคักรกแน่เถอะครับพี่น้องก็เบิ่งเอา บาท ครับตั้งแต่ ปีใหม่ครับแต่ปีใหม่มาเป็นหมากมาตลอดครับ หมากรกหายแห้งครับพี่น้อง ต้นเดียวก็คุ้มค่าแล้วครับตามห้องที่อยู่ที่กินพี่น้องเพื่อนฝูง นะครับมันก็อยู่กับการเฮาใส่ใจใส่เขาครับการเอาใจใส่ดูแลรักษาเขาบุญนะเขา เฮาก็บ่ให้เขาขาด พวกชีวภาพพวก ฝุ่นเฮาก็ดูแลรักษาเขามาใส่ เขาสิจืดสิจางเฮาก็เอามาใส่เขาแต่เฮาก็จะใส่หลายมีปริมาณ การใส่ เฮาก็เบิ่งเบิ่งเอา ครับ ลกมากลกคักพี่น้อง ลกหายแห้งกดมากงากว้าง นั่นก็ แต่มีอยู่มีกินครับบอกง่ายๆก็คือยังเฮาหันหาใดก็มีเบิดส่วนทุกอย่าง อ่าบ่ เป็นการยุ่งยาก อ่าชีวิตในเมืองในหน้าเฮาก็ลำบาก อ่าต่างชีวิตก็มีแต่ซื้อตื่นขึ้นก็มีแต่ใส่แต่ซื้อใส่เงินอย่างเดียววันนอกวันหน้าเฮามันก็ดีไปหลายอย่างครับพี่น้อง อ่าเฮาบ่มีเฮาก็อยู่ได้คือว่าเฮาก็สามารถ หาน้ำหัวน้ำสวนเฮามา เฮ็ดอาหาร อ่าอยู่ในเมืองบ่ได้ครับคันบ่มีเงินก็คือบ่ได้กิน ปัญหาหลักๆปัญหาอันใหญ่ สำหรับ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ดำรงชีพไปแบบ ง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายๆครับ ดก ต้นนี้ต้นไหนก็ดกครับพี่น้องต้นดกๆสำหรับผู้อยู่ในเมืองในนาอยากกินผักพื้นบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาก็หากินยาก มันก็ เป็นไปตาม สภาพการเป็นอยู่ครับพี่น้อง ผัก ธรรมชาติบ้านเฮาก็หากินยาก คืออยากแห้งซ้ำพี่น้องอยู่ในเมืองในนาเฮาคืออยาก อยากลวกผักอยากกินบักเขียบักแข้ง จังซี่ก็ ก็คือของธรรมชาติเฮาปลูกเอง การกินนั้นกินเฮาก็คือกินแบบบ่สำบายใจการบริโภค อ่าระวังยากนำสารเคมีนำ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับสำหรับเฮาเฮามีน้ำหัวสวนเฮาก็สามารถ มาเฮ็ดอยู่ให้กินได้ปราศปราปราปราศจากสารเคมี อ่า ก็ เฮาก็บ่ได้คิดอิหยังมากมายครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับก็ขอเวลาพักผ่อน อ่า สักก่อนจักหน่อย เหตุงานต่อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ